อะไรนะครับ
Good morning ทุกคน ใกล้จะกลับแล้ว ได้ภาพ ผู้มีจิตศรัทธาในพระศาสนาที่อเมริกา ไปเผยแผ่ สู่ชาวไทย ได้เห็นพี่น้องไทยในอเมริกาใส่บาตรทำบุญทุกวัน สาธุอายุวันโนสุขังพลัง สวัสดีจ้า <laughs> ถ่ายกันไปถ่ายกันมา ขอบคุณนะที่ดูแลพระศาสนา สาธุสาธุ เข้าสู่ศาลาลงฉันครับ
จะให้วางตรงนี้ อ๋อโอเค
โยมพี่เรนู
กันค่ะ
สาธุ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังมติตังตุมังคิปเมยะถามานิสัง
อภิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุ
เตภวัตวันตรายโย สุขีทีกายุโกภวะ อภิวันทนาสิริสานิจังวุฒาปัจจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโน สุขัง บาลัง
พุทธาโภคาปตาภาจา
ลาคาดากินาดินาอาโทปัญจบริกตาโอ ตาธัมโมกมิเสยาปันติโตกมาวสังโส เมอัตโตอนุปัตโตกตังอนันุตตปิยาริยธรรมเมทิโตนโร เอ เทวนัง
ตุสัพพมัง
คารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต รักขันตุสัพพเทวตา สัพพเต ภวันตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาเวนะสดาโสทิภ วันตุเต